คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ SDtv online ของเราจะติดตามในส่วนของการให้บริการตรวจเชื้อ covid19 ในเชิงรุกนะครับ หลายพื้นที่หลายสถานที่แล้วก็ตลอดระยะสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้รายงานถึงสถานที่ตรวจและลงพื้นที่ในหลายพื้นที่ด้วยกัน วันนี้ทางเพจของกรุงเทพมหานครนะครับโดยสำนักประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครได้รายงานหกพื้นที่หกสถานที่ในการตรวจเชื้อ covid19 ในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนคือวันพรุ่งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยหกสถานที่นะครับก็ใครที่อยู่ใกล้สถานที่ใดสามารถ ไปตรวจ ได้นะครับย้ำว่าให้บริการตรวจหกสถานที่นี้เฉพาะคนไทยนะครับการตรวจจะเริ่มต้นตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปสามารถไปรอคิวกันได้นะครับสถานที่แรกนั่นก็คือลานจอดรถเขตพระนครนะครับอันนี้ให้บริการกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้วนะครับในส่วนของลานจอดรถเขตพระนครนะครับ ศูนย์เยาวชนเตชวานิชเขตบางซื่อก็ยังคงให้บริการกันอยู่นะครับเขตบางซื่อก็ศูนย์เยาวชนเตชวานิชนะครับในส่วนของสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาเขตมินบุรีอันนี้ตรวจมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ อีกสามสถานที่จะประกอบไปด้วยสถานที่ดังต่อไปนี้นะครับในส่วนของสถานที่ใหม่ที่เพิ่งเปิดในวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับลานกีฬาแสงทิพย์นะครับซอยปรีดีพนมยงค์เจ็ดสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเขตวัฒนาแล้วก็ยังมีในส่วนของวัดโกมุทพุทธรังสีเขตทวีวัฒนาอันนี้ตรวจมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนแล้วนะครับและอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็คือวัดกำแพงนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตบางขุนเทียนบางบอนสามารถไปตรวจได้ที่วัดกำแพงเปิดบริการมาตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนอันนี้จะลากยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับก็สำหรับใครที่จะไปตรวจก็ย้ำว่าในหกจุดบริการนี้ตรวจเฉพาะคนไทยนะครับจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงสำเนาบัตรด้วยนะครับ นอกจากนี้ใครที่อายุไม่เกินสิบแปดปีจะต้องมีหนังสือรับรองและหนังสือยืนยันจากผู้ปกครองนะครับก็คือถ่ายสำเนาผู้ปกครองไปด้วยนะครับแล้วก็เตรียมปากกานะครับเพราะเจ้าหน้าที่จะไม่มีให้ยืมอย่างแน่นอนนะครับลดการสัมผัสลดการส่งต่อนะครับ เมื่อวานนี้เราเกาะติดในส่วนของเขต บางขุนเทียนมาให้ดูนะครับในส่วนของวัดกำแพงพี่น้องประชาชนก็ไปกันเยอะทีเดียวหนาตากันตั้งแต่เช้านะครับบางท่านไปรอกันตั้งแต่หกโมงเช้าหรือก่อนหกโมงเช้านะครับฝากติดตามนะครับฝากแชร์ในส่วนของ สิ่งดีๆนะครับที่ทาง SDtv online เกาะติดการตรวจหาเชื้อ covid19 มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับเพื่อที่จะได้ใช้บริการหรือว่าใครที่เป็นวิตกกังวลก็สามารถไปตรวจตามนี้ได้เลยนะครับ